โอเคครับมาสวัสดีครับผมไม่ได้อัดคลิปกันนานนะครับมัวแต่เสียเวลาในการกดอัดคลิปอยู่ครับผมนะเงินตามเป็นกองเลยครับผมรีบฟาร์มด่วนๆรีบทำอะไรให้ไวครับรีบทำอะไรให้ว่องครับผมมามา ไม่ได้อัดคลิปกันนานไม่ได้พูดแบบนานเพราะปกติผมอัดคลิปเนี่ยผมอัดคลิปแบบ
An ally has been defeated.
คืออัด อ่ะเออไม่ได้แบบอะไรมากอ่ะ skill ultimate ยังไม่พร้อมจ้าขอเวลาฟาร์มก่อน โอ้รวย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 
An enemy has been defeated.
บอกเลยว่ารวยตรงนี้
Shut down.
อืม
Your tower has been destroyed. Double kill.
double kill แต่ว่าตรงนั้นมันมีมูราด น่าจะได้แหละเพื่อนน่าจะทำได้แหละไม่ต้องมานี่เหรอ ผมไม่ต้องเสียเวลาอยู่ไม่ได้ เคลียร์เลนก่อนเคลียร์เลนก่อนเคลียร์เลนก่อนเน้นเคลียร์เลนก่อน เงินไม่มีอย่าไปบุก ให้เรามี ulti ก่อนให้เราสร้างประโยชน์ก่อน ในการมี ulti ก่อนปึ๊บ โอเค เผาเลยกัน burn ไปพี่ burn เฮ้ยมูลาดนายทำอะไรอ่ะกูไปอ่ะเอาดิกูไปอ่ะมูลาดมึงไม่ฉลับกูหรอกเออเอาดิ
Your team has destroyed a tower.
ไปไหนล่ะไอ้หนุ่ม
An ally has been defeated.
เออ ตีไง มันไม่เหมือนเมื่อกี้เว้ยไอ้หนุ่ม
Enemy.
มันไม่เหมือนเมื่อกี้ ตีไงไอ้หนุ่มฉันมาแล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ย หวังว่าคงไม่มีใครมานะนั่นไงกูว่าแล้วมาอีกแล้วกูตู้อ่ะกูตู้เออ flicker แล้วโอเค ถ้า flicker แล้วก็คุ้มครับ
Defeated.
ถ้า flicker แล้วก็คุ้มครับเหลือเฟือ ถ้า flick แล้วคุ้มคุ้มแบบคุ้มเลยอ่ะเออ flick แล้วอ่ะ เออโจมตีเลย flick แล้ว flick แล้ว flick แล้วปืน <coughs> เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นนะกูเห็นนะกูเห็นมึงนะกูเห็นมึงนะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เขาเรียกว่าลงทุน เอาดิ มาดิ เออ เอาดิ เอาดิเขาเรียกว่าเป็นการดึงเว้ยเป็นการดึงพื้นที่เว้ยไงล่ะแผนแผนซ้อนแผนเว้ย <laughs> ดึงพื้นที่เพื่อให้ทำพื้นที่เยอะ บอกเลยดึงได้อย่างเยอะ ดึงได้อย่างเยอะเมื่อกี้ เป็นการเล่นที่แบบว่าถ้าอะไรก็เสียนะครับก็คือถ้าเสียก็คือเพื่อนด่านะครับแต่ถ้าได้ก็ถ้าได้ก็ดี <laughs> ถ้าได้ก็ดีไอ้หนุ่ม <coughs> นี่ไงเพื่อนได้ทำอะไรเยอะเลยนะครับอ่ามาแล้วกูว่ามาแล้วกูว่าโดนโดนโดนกูว่าโดนโดนโดนกูว่าโดนโดนกูว่าโดนโดนโดนถอยเลยถอยให้ว่องเลยเพื่อน
Shut down.
ผมว่าผมไม่น่าไปแล้ว
Has been defeated.
ผมว่าผมไม่น่าไปอ่ะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วไปแล้วไปแล้วไปเอา dark ตอนท่านที่ป่าไม่พร้อมอ่ะก็ไม่สมควรเอาไหมล่ะมันไปเอาเองทำไมอ่ะ
Team has destroyed a tower.
รู้สึกว่าจับไปแล้วเมื่อกี้ถึงจับไปแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
Follow me to the future. Your tower has been destroyed.
ต้องรอครับต้องรอ
Shut down.
เฮ้ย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 
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โหดเกินจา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 นโหดเกินจาน
Has been defeated. An enemy has been defeated.
กูไปเองแล้วกันนะ
You have defeated an enemy.
เออเอาดิเอาดิ <laughs> ไม่ตายไอ้หนุ่ม ไม่ตายฉันไม่ตายละไอ้หนุ่ม ไม่ตายง่ายๆหรอกไอ้หนุ่มเอ้ยไม่ตายโว้ย <laughs> ไม่ตายเอาเพื่อตายแทน
Defeated.
ยังไงล่ะนั่นเอาดิเอาดิไออีกนิดเดียวเออเอาไว้สู้ปืนไว้สู้ปืนสู้ปืน
Defeated.
เออสู้ชนะโอ้สู้ชนะทุกอย่างเลยสุดยอดเลยเพื่อน
Abyssal Dragon ให้ที
และเองจะไปเล่นห้าวต่อทำไมอ่ะ
Defeated.
มันก็ได้แล้วเองจะไปเล่นต่อทำไมไอ้หนุ่ม โอ้โหมามาเคลียร์ร่างก่อน เคลียร์ร่าง ออกเป็นอาโกนี่ต่อนะครับเพราะว่ามันถามว่าอาโกนี่มันมันเป็นของเวทอ่ะมันควรออกไหมที่จริงอ่ะมันไม่ควรออกหรอก แต่ผมมองว่ามันยังมันยังโอเคอ่ะมันยังเผา burn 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 อะไรได้อยู่ผมมองว่ามันก็ยังออกได้แต่ออกได้บางเกมนะวงเล็บว่าบางเกมเท่านั้น นะครับ วงเล็บว่าบางเกมบางเกมสถานการณ์อะไรก็ควรออกก็ออกนะครับอย่างเช่นตอนนิดตอนหน่อยอะไรแบบนี้ก็ต่อก็ก็เอาไป นะครับ แค่นั้นเอง อืม อืม อย่างเช่นเอาปืน
Holy Dragon has been defeated.
นี่ไงอย่างเช่นชนปืนไปเลยเมื่อกี้เจ็บปืนเจ็บแล้วนี่ไงเจ็บแล้วนี่ไง เจ็บแล้วกูดาว late game มันไวครับ late game cooldown ไวแล้วครับเป็นการดึงครับดึงครับดีกว่าให้ปืนไปรวมกับเพื่อนครับ
กำลังไปช่วย
ไม่น่าไปช่วยแล้ว โอเคมาเอาเงินสักนิดนึงมาดูดเงินหน่อย ฉันมาดูดเงินนายนะนายต้องเดินให้ฉันดูดเงินนะ จะทำยังไงครับอีริน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เชื่อนี่ก็ ตีอะไรระเบิด <laughs> ระเบิดระเบิดเพื่อนตาย
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี
เฮ้ยตีก่อนตีก่อน ย้ายมันได้แต่กินย้ายมันเก็บ stack ย้ายมันเก็บ stack โฟกัสนี่ก่อนโฟกัสอันนี้ก่อน เออ โฟกัสก่อนควรโฟกัสอะไรก่อนคิดก่อนตอนนี้คิดก่อนของคิดก่อน
ถอย
ต่อไปดาบถึกเอาให้ถึก ลุยแล้วเอาให้ลุยถึก อืมถ้ามาตบอะถ้ามาตบผมอะเออไม่ได้ว้าไปเกี้ยอย่านะอย่านะอย่านะ อย่าอย่าอย่า อ่ะต่อครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจากแรง แรงเกินจาน
An enemy has been defeated. An enemy has
อะกูเล็งงูดาดเอาเอาให้ลิงไปตัวลาก่อน
Double kill.
เออ เอ้ยเอาดิเอาเลยหน้ากดระเบิดเลย มาจาน <coughs> มาครับจาน จานเออ จานขิงข่าตะไคร้ เดี๋ยวอารัมตัวเดียว จับไปแล้วรู้สึกเออจับไปแล้วแล้วยังไง จับไปแล้วแล้วยังไงยังไงตัดฮิวได้ตัดฮิวได้มาดิ เอาดิเอาดิจานจานยังไงล่ะจาน
Destroyed a tower.
ไม่สนละจานเนี่ยจานนี่ไงจานเออ ยังมันเหมือนเดิมครับคือสาเหตุที่ทำไมผมเอาแม็กนะครับเหตุผลเลยคือผมเห็นอารัม ผมเห็นไวโอ ผมเห็นพวกมูลาดอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นตัวที่แพ้ตัวดักนะครับถ้าโดนล้วงถึงหรือว่าถ้าเราเข้าจังหวะถูกๆเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะเขาเล่นไม่ได้นะเขาเล่นไม่ได้แต่ว่าเราต้องกล้าได้กล้าเสียจริงเราต้องหาจังหวะจริงๆนะครับเราต้องหาจังหวะแบบบุกให้มันชัดเจนจริงๆเล่นให้มันชัดเจนจริงๆนะครับแบบว่าไม่ใช่แบบจะเข่าก็เข่าคิดจะออกก็ออกคิดจะไม่ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับ มองว่า <coughs> เล่นได้ไหมแม็ก เล่นได้แต่เล่นในกรณีที่แบบว่าต้องการจะเข้าไปชิดเขาหน่อยเออเข้าไปประชิดเขาอยากไปสัมผัสเขาอะไรแบบนี้มันก็เล่นได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับต้นเกมผมอาจจะเก็บเงินน้อยไปหน่อยผมอาจจะเล่นแย่ไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็พยายามเล่นให้มันดีขึ้นพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับก็ผลก็คือประมาณนี้แล้วกันนะครับเซต item ก็ประมาณนี้นะครับอาโกเนียอาจจะไม่ได้ค่อยใช้เต็มที่หรอกนะครับเพราะว่า late game คือมันเริ่มพลิกแล้วนะครับ damage ก็ประมาณนี้ครับทำ damage สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับรับ damage ไปทั้งหมด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนรวมใน fight ทั้งหมด สี่สิบสอง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้ครับไม่ได้มีส่วนร่วม fight ไม่ได้มีส่วนร่วมมากนะครับแต่ว่าเน้นแบบว่า เน้นทำให้เขาเสียพื้นที่พอเราเปิดพื้นที่ปั๊บพอเราเปิด map ไปสัก ulti ปั๊บมาเขาก็จะแบบว่าเหมือนอารมณ์ขู่อ่ะเออว่าเอออย่าวิ่งมานะอย่าวิ่งมานะอย่านะอย่าเขยอย่าเขยนะครับมันก็จะเสียรูปขบวนเองนะครับผมนะประมาณนี้ละกันนะครับผมก็จะไปชอบคลิปนี้ดูกดไลค์ก็สำหรับใครไม่เป็นกำลังใจในการดูคลิปหน้าผมคลิปต่อไปเป็นว่าผมจะมาทำฝากไลค์แชร์ติดตามตอนนี้คุณบายเชื่อผม